นี่แหละค่ะ ก็คือผลเสียจากการที่เราไม่ฉีดวัชพืชต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ทีนี้มันจะทำให้เราเพิ่มต้นทุนตรงไหนรู้ไหมคะ ถ้ามันยังมีวัชพืชเกิดขึ้นแบบนี้ เราจะเพิ่มต้นทุนในเรื่องของค่าใช้จ่ายการจ้างแรงงานมาถากหน้าดินนะคะ ฉีดยาคลุมวัชพืชก่อนปลูกนะคะ พอเวลาหลังจากที่เราปลูกได้ประมาณหนึ่งเดือน ทุกคนดูผลลัพธ์ที่ได้ก็คือวัชพืชขึ้นเต็มร่องเลยค่ะ แล้วมันส่งผลเสียยังไงกับมันสำปะหลัง มันสำปะหลังก็จะโตไม่เท่ากับวัชพืช วัชพืชจะคลุมร่อง รากของมันสำปะหลังก็จะถูกวัชพืชบีบรัดนะคะ มันจะส่งผลให้ต้นมันสำปะหลังเนี่ยต้นเตี้ยสร้างพุ่มช้าค่ะ ทุกคนคะวันนี้อิทจะพาทุกคนมาดูความใจร้อนนะคะ และก็การที่เราคิดว่าการที่ไม่ฉีดยาคลุมวัชพืชเนี่ยมันจะสามารถมันจะไม่มีผลใดๆกับมันสำปะหลัง ที่จริงแล้วไม่ใช่โดยสิ้นเชิงค่ะ เพราะว่าในแปลงนี้นะคะ ก็เป็นแปลงของญาติของอีทเองนะคะ ทุกคนก็สำหรับแปลงนี้หลังจากที่ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ไม่ได้มีการฉีดยาคลุมวัชพืช ทีเนี้ยคือกรณีที่เราปลูกมันต้นฝนใช่ไหมคะ หลังจากที่เราปลูก บางทีมันอาจจะมีฝนตก แล้วทีนี้คือปริมาณน้ำฝนน่ะมันจะทำให้ดินมีความชื้น พอดินมีความชื้นมันก็จะเป็นปัจจัยสำคัญเลยค่ะ ที่จะกระตุ้นให้เมล็ดพวกวัชพืชต่างๆที่อยู่ในดินเกิดการงอก ถ้าเราไม่ฉีดยาคลุมวัชพืช ฝนตกไม่เกินสองวันค่ะทุกคนหญ้าเนี่ยคือขึ้นเต็มปุ๊บเลยนะคะ ทีเนี้ยมันส่งผลเสียอย่างไรกับมันสำปะหลังอ่ะทุกคนมาดูค่ะ ส่งผลเสียอย่างไรใช่ไหมคะ คือตอนนี้นะคะ ใช่ค่ะ ตรงนี้เราอาจจะมีการแหวกดินขึ้นร่อง ตรงนี้อาจจะไม่มีวัชพืช แต่วัชพืชมันก็ยังคงมีอยู่ในร่องมันสำปะหลังใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะมีบางต้นที่ไม่เกิดเนี่ยค่ะ นี่ มันจะมีวัชพืชอยู่ในร่องมันสำปะหลัง จะมีทั้งวัชพืชที่เพิ่งเกิดเป็นเมล็ดเล็กๆนะคะ ที่มันเพิ่งแตกขึ้นมา แล้วก็จะมีพวกรากวัชพืชต่างๆ เดี๋ยวทุกคนมาดูเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู ตอนนี้คือต้นมันสำปะหลังโตก็จริงค่ะ นี่ แต่เนี่ยค่ะ พวกเมล็ดวัชพืชต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ทีนี้มันจะทำให้เราเพิ่มต้นทุนตรงไหนรู้ไหมคะ ถ้ามันยังมีวัชพืชเกิดขึ้นแบบนี้ เราจะเพิ่มต้นทุนในเรื่องของค่าใช้จ่ายการจ้างแรงงานมาถากหน้าดินนะคะ เพราะว่าคือมันสำปะหลังเนี่ยที่ยังอายุแค่นี้เราไม่สามารถที่จะเอายาเข้ามาฉีดได้นะคะ เพราะว่ารากฝอยของเขาเนี่ยได้แพร่กระจายทั่วบริเวณร่องมันสำปะหลัง แล้วถ้าสมมติว่าเราฉีดแล้วมันไปโดนรากนะคะ ยอดของมันสำปะหลังเนี่ยก็จะลวกยอดมันจะชะงักการเจริญเติบโต นี่มันก็คือข้อเสีย แต่ถ้าสมมุติว่าเราได้ฉีดยาคลุมวัชพืชนะคะ มันจะสามารถคลุมวัชพืชได้ประมาณ แหนึ่งถึงสาม เดือนเลยค่ะทุกคน นี่แหละ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะ ทุกคนว่าการปลูกมันสำปะหลังเนี่ยบางครั้งอ่ะเรามองว่าเอาอยู่นะคะ ในเรื่องของวัชพืชเนี่ย ถ้าฝนได้ตกขึ้นมา ถ้าฝนได้ตกลงมาประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งอ่ะทุกคน วัชพืชที่อยู่ในไร่เนี่ยมันจะพุบขึ้นมาทันที แล้วมันจะเอาไม่อยู่อะค่ะคำว่าเอาไม่อยู่ในที่นี้คือทั้งวัชพืชที่มันมีระบบรากที่อยู่ในดินแล้ว กับวัชพืชที่เป็นเมล็ด <coughs> พอมันได้เกิดขึ้นมาเนี่ยค่ะ เต็มเลยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้อิทไม่ได้มาถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ แต่แม้กระทั่งว่าตอนนี้คือได้กลบปุ๋ยไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ แต่กำลังคิดอยู่ว่าการกลบปุ๋ยเนี่ยจะเป็นการกลบให้วัชพืชที่อยู่ในดินกิน หรือว่าจะเป็นการกลบให้กับมันสำปะหลังนะคะ นี่แหละค่ะ มันเป็นเขาเรียกว่าการวางแผนนะคะ ทุกคนในเรื่องของการดูแลมันสำปะหลังเนี่ย และที่สำคัญนะคะ แปลงเนี้ยได้มีการรองพื้นขี้ไก่ขี้ไก่แกลบก่อนที่จะปลูกมันสำปะหลังด้วย นั่นหมายถึงว่าในดินเนี่ยค่ะเขามีสารอาหารเพียงพอ ถ้าเป็นวัชพืชตระกูลที่เจริญเติบโตในเรื่องของระบบรากได้ดีเนี่ยเขาก็จะดูดซับสารอาหาร ขนาดว่าเราเอารถเนี่ยเข้ามากลบ กลบดินกลบหญ้าแล้วเนี่ย แต่ว่ามันจะมีหญ้าบางชนิดที่มันไม่สามารถมันไม่ตายนะคะทุกคนเพราะว่าสารอาหารในดินเนี่ยเพียบเลยนะคะ แล้วยิ่งตอนนี้มาทำการกลบปุ๋ยให้กับมันสำปะหลัง ก็จะทวีคูณสารอาหารในดินเป็นสองเท่า วัชพืชมันก็จะเจริญเติบโตแซงแซงอันนี้ค่ะ แซงต้นมันสำปะหลังนะคะ แต่ในกรณีถ้าสมมุติว่าต้นมันสำปะหลังมันสูงขึ้นนิดนึงนะคะ ก็ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูนะคะ มีใครมีสารกำจัดวัชพืชชนิดไหนที่แบบว่าไม่เป็นอันตรายกับมันสำปะหลังนะคะ ก็ช่วยแบ่งปันในใต้คลิปด้วยนะคะ เพราะว่าก็ถือว่าแปลงนี้เป็นการวางแผนที่ที่ไม่รัดกุมนะคะ ทุกคนคือเรามองข้ามช็อตตรงนี้ไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วกันเนาะสำหรับแปลงนี้นะคะ ก็อยากจะฝากทุกคนไว้นะคะ ว่าการปลูกมันสำปะหลังยิ่งถ้าเป็นการปลูกต้นฝนแบบนี้ ควรจะมีการฉีดคลุมวัชพืชก่อนปลูกนั่นเองค่ะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอีกก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะ ให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเนาะสำหรับใครที่ปลูกมันสำปะหลัง ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าหรือมือเก่าหรือมือใหม่นะคะ ก็อยากจะฝากเน้นย้ำนะคะ ฝากเตือนนี่แหละค่ะ ในเรื่องของการฉีดคลุมวัชพืช ก่อนที่เราจะปลูกหลังจากปลูกมันสำปะหลังเสร็จปุ๊บฉีดคลุมทันที วัชพืชก็จะได้ไม่โตแข่งกับมันสำปะหลังนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะตรงไหนที่มันหญ้าเยอะๆอ่ะ
ตรงนี้มันก็เยอะอยู่นี่
เนี่ยเขาไม่เขาจะทำคลิปเขาจะทำคลิปสั้นไงตัวเองเขาจะทำคลิปสั้น <coughs> เอาเอาแนวตั้งเนอะ